สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดาบเอ็นม้าว่าหลังจากนี้ในช่วงเวลาที่ดาบเอ็นม้าใบดาบของมันนั้นได้เปลี่ยนและกลายเป็นสีดำขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความสามารถและก็พลังพิเศษอะไรในตอนที่มันกลายเป็นดาบดำซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์เรื่องราวพวกนี้กันนะฮะ โดยที่ก็อย่างที่เรารู้กันดีนะว่าดาบเอ็นม้ามันถูกปูเนื้อเรื่องมาชัดเจนว่ามันเนี่ยคือดาบที่สามารถเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำได้เพราะฉะนั้นก็หมายความว่ายังไงซะสักวันหนึ่งในอนาคตเนี่ยใบดาบของดาบเอ็นมานั้นก็ต้องเปลี่ยนกลายเป็นสีดำและนั่นก็จะเป็นการบ่งบอกชัดเจนนะว่าในอนาคตโซโลนั้นจะได้ทำการเปลี่ยนใบดาบเอ็นมาให้กลายเป็นสีดำและก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นนะว่าชูซุยเนี่ยดาบดำที่ซามูไรริวมะเขานั้นได้เปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำและหลังจากนั้นโซโลนั้นก็ได้รับดาบชูซุยมาใช้และในตอนนั้นเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือดาบชูซุยเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษที่มันต่างจากดาบธรรมดานะฮะนั่นก็คือข้อแรกนั่นคือดาบดำชูซุยมันคือดาบที่มีใบดาบที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นดาบชูซุยต่อให้ไม่เคลือบฮาคิมันก็ยังไม่แตกไม่ร้าวไม่หักแล้วก็สามารถทนพลังแล้วก็วิชาดาบของโซโลได้ใช่ไหมฮะ และที่สำคัญที่สุดนั่นคือดาบชูซุยเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษในการเสริมพลังที่มันทำให้วิชาดาบโซโลนั้นทรงพลังมากขึ้นแล้วก็พลังคลื่นดาบโซโลเนี่ยมันเปลี่ยนไปจนเกือบเรียกได้ว่าเป็นท่าใหม่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าดาบเอ็นม้าในตอนที่มันถูกเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำเนี่ยในตอนนั้นพลังอะไรของดาบเอ็นม้าน่าจะตื่นขึ้นเพราะว่าในตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันนะว่าดาบดำเนี่ยมันจะมีความสามารถที่มันเหมือนกันทุกเล่มเพราะว่าดาบเอ็นม้าขนาดในตอนที่มันยังไม่ได้กลายเป็นดาบดำมันยังดูดพลังผู้ใช้และก็ควบคุมได้ยากจนเราจะได้เห็นนะว่าโซโลในตอนแรกเนี่ยแขนของเขานั้นลีบเพราะโดนเอ็นม้านั้นดูดพลังเลยนะฮะ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือดาบเอ็นม้ามันสามารถเพิ่มพลังในการฟันได้มากกว่าปกติเพราะฉะนั้นขนาดในตอนที่ดาบเอ็นม้านั้นยังเป็นแค่ดาบธรรมดาเนี่ยมันยังมีความสามารถแฝงและก็พลังที่มันมากขนาดนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอ็นม้านั้นถูกเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นสิ่งที่มันเหมือนกันก็น่าจะเป็นใบดาบที่มันแข็งแกร่งแล้วก็คงทนและก็ไม่สามารถทำลายได้ง่ายเหมือนดาบชูซุยนะฮะแต่ว่าที่น่าสนใจนั่นคือชูซุยเนี่ยมันได้เปลี่ยนพลังคลื่นดาบโซโลนั้นเป็นอีกแบบเพราะฉะนั้นดาบเอ็นม้าที่มีพื้นฐานในการเพิ่มพลังฟันอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจนะว่าดาบเอ็นม้าในตอนที่กลายเป็นดาบดำมันจะอัปเกรดความสามารถในการเพิ่มพลังฟันเนี่ยให้มันรุนแรงมากขึ้นแล้วก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นหรือไม่ แต่ถ้าเกิดว่าความสามารถนั้นมีแค่นั้นเนี่ยการที่กลายเป็นดาบดำเนี่ยก็จะไม่มีอะไรนอกจากความแข็งแกร่งเลยนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าดาบดำเอ็นม้ามันน่าจะมีความสามารถแฝงอย่างเช่นความสามารถที่คล้ายกับชูซุยนั่นคือการเปลี่ยนคลื่นดาบโซโลให้เป็นอีกแบบแต่ว่าดาบเอ็นม้าเนี่ยอาจจะเป็นการอัปเกรดพลังวิชาดาบโซโลนะฮะจนวิชาดาบนั้นดูแข็งแกร่งแล้วก็ดูน่ากลัวมากขึ้นและก็มีพลังทำลายที่มันยิ่งใหญ่เพราะว่าขนาดในภาควาโนะโซโลนั้นยังสามารถสร้างแผลเป็นให้กับไคโดได้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ในตอนที่ดาบเอ็นม้ามันกลายเป็นสีดำในตอนนั้นโซโลก็ต้องใช้ดาบเอ็นม้าในการฟันศัตรูได้รุนแรงขึ้นเพราะว่าอย่าลืมนะว่าในเรื่องตลอดมาเนี่ยมันได้มีการปูมานะว่าโซโลเขานั้นคือนักดาบสายกำลังส่วนเอ็นม้านั้นก็มีความสามารถในการเพิ่มพลังการฟันนะฮะ มันก็เลยดูเหมือนว่าทั้งดาบและก็ผู้ใช้เนี่ยจะดูเข้ากันแล้วก็เสริมพลังกันและกันทั้งคู่ และที่สำคัญที่สุดนั่นคือดาบเอ็นมามันมีชื่อที่เหมือนเจ้านรกและก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับยมทูตมันก็เลยน่าคิดนะว่ายมทูตที่โผล่มาในตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นการปูเนื้อหาไปสู่พลังใหม่โซโลหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีศัตรูคนหนึ่งที่โซโลเนี่ยเขานั้นน่าจะได้ต่อสู้ด้วยแน่นอนฮะนั่นก็คือชิริวของสายฝนโดยที่ชิริวนี่ก็มีผลล่องหนซึ่งมันเนี่ยน่าเป็นกังวลนะว่าถ้าเกิดพลังมันตื่นขึ้นมามันจะทำให้ชิริวนั้นหายตัวแล้วก็ไม่สามารถสัมผัสตัวได้หรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยความสามารถใหม่ของดาบเอ็นมามันก็อาจจะเป็นความสามารถที่เกี่ยวกับเจ้านรกนะฮะอย่างเช่นถึงแม้พลังผลปีศาจเนี่ยจะทำให้โซโลนั้นไม่สามารถฟันชิริวที่หายไปได้ก็ตามเนี่ยแต่ว่าพลังของดาบเอ็นมาอาจจะทำให้โซโลนั้นฟันได้ถึงวิญญาณหรือแม้กระทั่งเขานะฮะอาจจะปรับใช้พลังความสามารถเอ็นมาจนโซโลนั้นเอาชนะชิริวที่มีความสามารถในการหายตัวได้ก็เป็นได้ และที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนั่นคือการที่ดาบเอ็นมานั้นได้กลายเป็นดาบดำและในตอนนั้นพลังของดาบเอ็นมานั้นตื่นขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นก็อาจจะเป็นการปูเรื่องราวไปสู่ท่าไม้ตายใหม่ที่ในตอนที่โซโลนั้นได้รับพลังจากดาบเอ็นมามันจะทำให้ในตอนนั้นโซโลนั้นคิดค้นท่าไม้ตายใหม่ที่มันมีความสามารถและก็พลังที่มันเหนือกว่าท่าชูล่าเพราะว่าจนถึงตอนนี้ตัวละครของโซโลเนี่ยท่าไม้ตายตลอดมาที่แข็งแกร่งที่สุดมันก็คือท่าชูล่ามานานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมีโอกาสสูงมากที่หลังจากที่โซโลนั้นเปลี่ยนใบดาบเป็นไม้กลายเป็นสีดำเนี่ยโซโลนั้นจะมีท่าไม้ตายใหม่ที่มันมีพลังและความแข็งแกร่งที่เหมือนอาชูล่าไปอีกขั้นและในตอนนั้นก็ไม่แน่นะว่าการโจมตีของโซโลทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะดาบเอ็นมามันได้กลายเป็นสีดำขึ้นมาในตอนนั้นก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าการที่เนื้อเรื่องนั้นปูเรื่องเล่าเกี่ยวกับดาบดำมาขนาดนี้เนี่ยมันก็คงจะมีเรื่องราวอะไรที่มันยิ่งใหญ่และก็อลังการจนทำให้คนอ่านอย่างเรานั้นตกใจและก็รอลุ้นกันว่าดาบเอ็นมาเนี่ยมันจะทำให้โซโลนั้นแข็งแกร่งแล้วมีพลังได้มากขนาดไหนนั่นเอง และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าในตอนที่เอ็นมานั้นกลายเป็นดาบดำเนี่ยในตอนนั้นมันจะมีความสามารถและก็พลังแบบไหนยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ